ไปไหนคะ โอ้ยหาว พี่อาตอมไปไหนคะ
อุ้ยอย่าเฮ
ไปไหนคะพี่เอ๊ะ สวัสดีค่ะ ไป
ไหนก็ได้นะ
อาตอมไปไหนอ่ะ อาตอมจะไปไหน บรรยากาศภายในร้านนะคะ ใหญ่มาก
เนี่ยแม่ อะไรเขาน่ะ แดดแรงมากตอนนี้
แดดแรงมาก
แรงกัดเลย
จ้ะ อ๋อ
ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน
ชุดนอนอ่ะ สวยปะ
แม่ไปซื้อที่
ไม่
ต้องไปไหนแล้วอ่ะ
อะตอมไม่รู้ไปไหนละ
พัดลมแรงเกิน
อิมเมจหลับตลอด ไม่รู้ไปไหนอ่ะไปดูกระต่าย ไป น้องไปไหนอ่ะ นู่นนู่นนู่น นั่งรอใครอ่ะ นั่งรอน้องเหรอ ฮะ
น้อง
น้องไปไหนอ่ะ
น้องไปดูกระต่าย
น้องไปดูกระต่าย น่ากินเนาะกินปะ
น่ากินน่ากิน ไปดูน้องกระต่ายกันครับ
ไปดูอะไรเอ๊ะ
ไปดูน้องกระต่าย
อ๋อเหรอ ไปดูอะไรแนน
ดูกระต่าย
กระต่าย ร้อนเหรอ อ่าไปไปดูน้องไปดูน้องเลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงไหม
อาตอม
เราเคยเลี้ยงแล้ว เคยเลี้ยงแล้ว
ไหน อาตอมให้กระต่าย อุ๊ยอาตอมนั่งสวยๆ
เห็นหมอเหรอ
เห็นวอจอ โอ้ยอาตอมให้กระต่าย
โหกล้าด้วยเอากลัวกลัว โอ้ยมีห้องนอนอยู่ข้างในมันร้อนมัน
อุ้ยอิมเมจนะอยากให้อิมเมจน่ะ
อีเน็ตเราอดเห็นเลย
โอ้ตัวเอง ปลุกเลยแนนไปลูกปะ
มันกินอยู่
แนนไปลูกปะ
ไอ้ตรงนู้นได้ไหม
ชอมชอบกระต่าย ไหนไหนตัวไหนอะลูกอะตอมตัวไหนอีกที่หนูอยากให้
ให้สองตัวนี้อย่างเดียว
อะตอมหนูอยากให้ตัวไหนอีกคะ
อืมตัวนี้ยังกินไม่หมด
เหรอคะ
แต่ตัวนี้
นั่งสวยๆลูก อืมอะตอมชอบกระต่าย อุ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตอมรอ เนี่ยขอให้ตัวนี้ว่าอะตอมไม่ให้ตัวนี้ไป วันนี้เราทำอะไร
ชอบชอบ ค่อยๆป้อนดิลูก อะตอมค่อยๆป้อนนะคะ ค่อยๆลูกค่อยๆทีละอันดิอะตอม
เอ้ย
ไปให้ตัวอื่นมั่งลูกไป อะตอมถือใส่ถ้วยสิคะลูก อ่าค่อยๆลูก อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง
อะตอม วางไว้เลย
ให้เขาสิให้ใส่ปากเลย
เขาเขา
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะเต็มเลยลูก
แค่ให้ตัวนี้ เอาพี่ให้แล้ว แล้วแต่
สนุกใหญ่เลยอะตอม
อ๋อตัวนี้
สนุกสนุก อิ่มแล้วมั้งลูก เอากล่องไว้ดิ เอ๊ะเอ๊ะ ตามด้วยสีดำแสดงว่าหิว อะตอมใจดี อุ้ยแสดงว่าหิว
มันเหมือนจะกินรองเท้าอะตอม
อ๋อเหรอ
เราใส่หิวขนนุ่มมาก
น้องใจหิวมากอ้าวน้องมาด้วยน้องมาด้วยน้องมาด้วย
หน่อยนะ
อ่ะรูปไหนคะ อ๋อตอมบอกอุ้ยรูปหน่อยตอมบอกรูปหน่อยนะ อ๋อ ไหนลูกโอ้ไอไอไอกระต่ายไอ สนุกไหมคะ
งั้นเราคงอยากลูกอ่ะ ไอตัวนี้ เหนื่อยแล้ว
แสดงว่าตัวนี้หิวนะอะตอมใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก หมดหรือยังคะ หนูหมดยังคะ เอาเอากล่องเอาเอาถ้วยกระดาษไปทิ้งในถังขยะด้วยลูกป่ะ โอ้รูปหน่อยรูปหน่อย ชอบนางชอบมาก
ยังไม่ได้รูปตัวนี้เลย
อืมยังไม่ได้รูปตัวนี้เลยโอ้ยรูปรูป อุ้ยรูปหน่อย
ฉันคิดว่าเราจะให้
อืมมันคิดว่าเราจะให้สนุกไหมคะ
ไม่ได้รูปตัว
อ่ะรูปรูปอ่ะ
โอ้ยจะรูปทุกตัวเลยเหรอ
อะตอมบอกว่าขอรูปหลังหน่อยนะคะ
อ้าว
อืม
ไปรูปตัวนั้นก่อนสิ
อะตอมบอกขอรูปหน่อย
อุ้ย นุ่ม
นุ่มมากเลย
ยายร้อนตัวนี้เอ้ย
อ่าตัวนี้อ่ะตัวนี้ รูปแล้วอย่าเอามือไปกัดนะเดี๋ยวล้างแอลกอฮอล์
เอา
อ้าวเอาหนีหนีหนีอะตอม
เนี่ยมันชอบ
อ่ะหนีหนี ขอรูปหน่อยอะตอมบอก
พอแล้วพอแล้วเพื่อนเพื่อน
อ๋อขอรูปอีกตัวหนึ่งโอ้
เฮ้ยเรารู้ตัวอะไรรูปตัวนี้ได้ไหม
วิตัวดำ
น้องตัวสั่น น้องตัวเล็ก
ตัวร้อนมากเลย
โอ้ตัวร้อนเหรอ
น้องโดนแดด
อ่ะน้องตัวร้อนเหรออะตอม
ร้อน
ร้อนไหมคะ
โดนแดด
อ๋อโดนแดด อื
ไปเร็ว
มเดี๋ยวเอามือไปล้างเจลด้วยนะคะ โอ้อะตอมชอบ
ต่ำต่ำไปเร็วต่ำต่ำ
ไป
ต่ำต่ำ
หรือว่าตัวนี้มันจะนุ่มมาก
ต่ำต่ำเนี่ยนะนะ
นุ่มน่ารัก
ไปเร็ว
มัน ตัวที่หลับ
ไหนล่ะอย่าไปโดนมือสิลูกเดี๋ยวมือสกปรกนะคะ
ไปเร็วต้อม
จะไปไหนต่อคะอะตอม
ไป
ไปถีบเรือไหม
ไม่
เอ้ยไปนั่งเรือ
ไม่นั่งเลย
ไป อะตอมอะตอมอะตอมต้องมาพูดก่อนว่า ตอนนี้อะตอมเล่นอะไรนะกระต่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไปสถานที่ต่อไปอะตอมจะทำอะไรคะ
ไปนั่งเรือ
ไปไปดูมากันก่อนนะคะแล้วก็ไปดูนกกันก่อน
ค่ะ
หลังจากที่อาตอมไปดูกระต่ายแล้วเราจะไปดูนกกันค่ะ
ตรงไหนอะคะ
มีนกด้วยเหรอ
อยู่ตรงนู้น
ไปนั่งเรือดิ
ค่ะไปเลยค่ะโก้ ไปเลยค่ะ go go go
จะไปดูไก่
ไปดูน้องไก่
ค่ะไปเลยค่ะ ปู่จะพาไปดูไก่นะคะ อาปู่บอกพักก่อนปู่บอกเหนื่อยค่ะ
ไม่ไม่เอาจะไปดูเลย
ปู่กับหลานจะพักก่อนเหนื่อย ปู่บอกเหนื่อย ไปไหนอะตอมคะ
ไปดูไก่ค่ะ
ตอม หมดแรงยังคะ ฮะอร่อยไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะเมื่อกี้พูด
เดี๋ยวดูดิตรงนี้ก่อนดิตรงนี้ใกล้
ฮะเหนื่อยไหม
มีหมูตัวใหญ่
เหรอคะไหนพาไปดูสิคะหมูตัวใหญ่ตรงไหน เอาเร็วๆอุ้ย หมูตัวใหญ่ไหนลูกไหน อุ้ยหมูตัวใหญ่ หมูกินเยอะ อ้าว นี่ก็อยู่หมูตัวใหญ่เหมือนกัน
ไม่ใช่
นู่นพ่อไง หมูตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว อะตอมไหนหมูตัวใหญ่คะ
ตรงไหนตรงไหนกับตรงไหนคะ
ไหน อันนี้แล้วก็ตรง นี้ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เหมือนอะไรรู้ป่ะให้กุมารสองคน
ไหนหวีผมก่อน
ถวายกุมาร แม่ดูถวายกุมาร
อ่าถวายกุมาร โอ้อร่อยไหมคะสนุกไหม
สนุกแต่เราจะไปดูไก่ต่อแล้วก็นก
อะตอมไปดูไหนต่อคะ เอ๊ะไปไหนต่อคะลูก
เอ่อไปนั่งเรือ
นั่งเรือ เหมือนท่าดูดน้ำเลย
นี่เขาไม่ถ่ายตรงเกาะกลาง
คะ หมู ตรงไหนหมูไหนหมูชี้ย่าดิไหนหมูอยู่ไหนคะ หมูอยู่ไหนคะลูก หมูอยู่นี่ หมู ไหนหมูอุดอุดไหนอุดอุดฮะ ไป พาตอมมาให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ปลาน้ำ มันคือปลาน้ำ มันคือปลาน้ำ ตรงนี้
อะไรคะ ไหนเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
ยายเม
โอ้ควาง
เขาชอบหนูแล้วก็ไปให้ปลาไหลกินไหมคะ
อันไหน
นี่
ไหนไปดูกับน้องไปดูกับน้องไปดูกับน้อง
กวาง
เออใจเย็นๆใจเย็นๆเอาไปจับ
กวางอะตออีเมด
กวางค่ะ เมดโอ๊ย
เอารู้แล้วลูกรู้แล้วกวาง
เมดเมดเมด
เมดอะไรพี่ตอม
จากวันนั้นดีกว่า
วาง
อะไรลูก
ใคร
กวางโอเคกวาง
กวางดีใจกวางไม่เจอแพะเดินแกะแพะแกะไปดูไก่ต่อว่าลูกไปดูไก่ต่อลูก
ไปดูอะไรต่อคะอะตอมขา
มา
อะตอมคุยกับแล้วคุยกับย่าหน่อย
นั่นเดินไปดู จะไปดูไก่
โอเค
ตัวหนึ่งเลย เอา
ดูอะไรดูอะไร
ไปไป
ไปดูกุ๊กไก่เลย
กำลังเดินไปดูกวางกัน ตอมพาน้องไปดูอะไรคะ
อ่าพน้อง
ดูไก่แจ้กันดีกว่าดูไก่
ไปดูกัน ห่าน หานไม่ใช่เป็ด ไปดูห่าน
เป็ด อิมเบดบอกเป็ด
ห่าน ห่าน
อ่าหนัก
มันคือน่าจะน่าจะใช่ตัวนี้
ห่าน เป็ดเป็ดบอกย่าสิตัวอะไรบอกย่า
ฮะ
เออบอกพ่อ
ทำไมมันมาตรงนี้อ่ะ
เป็ด รู้แล้วลูกเป็ด ไปดูไก่ไปดูไก่กุ๊กกุ๊กกันไปดูกุ๊กกุ๊กกัน โอ้ยแม่จะไปดูกุ๊กกุ๊กนะ
ชอบชอบ
มันก็ต้องมีเอกลักษณ์ของมันแหละ
อิเมจชอบ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไก่ไม่มีจะไก่ไปอีกอันหนึ่ง อ่ามันไม่ไปอ้อมรู้ไป
เดินอ้อมก็ได้พ่อไปเดินอ้อมกลับเลย
อ๋อ
อ่าไปเล่นเสาชิงไอ้ไปเล่นชิงช้ากัน
อ่า เชื่อไหม
อืม ไปเด็กสาวๆกำลังเดิน
โอ้ยอีเบดมีกวางว่ามีแพ้อ่ะ
อิมเมจค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเล่นชิงช้ากันนะคะ ไปเล่นชิงช้ากันไหมคะอิมเมจ
ชิงช้า
ไป อ่าพี่อาตอมพี่เอไปเล่นชิงช้าค่ะ ไป นาน
ไหน
แนนต้องอุ้ม
ต้องไหนปู่ได้ป่ะ หนึ่งสอง
เราจะขึ้นได้
พี่เอ พี่เอ
ห้า
เอออิมเมจ
อะตอมนั่งดีๆเราถูกกันให้ อะตอมนั่งดีนั่งดี แปลว่า
ก็ตื่นเดี๋ยวขึ้นมา
ย่าเล่นด้วยเออ เอาปูเล่นด้วยปูเล่นด้วย
พี่แรงไหม ไม่แรงเหรอ
เอามาโยกอาร์ต
เออเฮ้ยเป็ดมาแล้วตอมตอม
จ้าจ้าอุ้ยเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วอะตอม
มันจะกลับไปนี่มันมั้ง
เป็ดสวยไหมพี่
เป็ดกำลังจะกลับบ้าน
ตุ้มซ่ามแน่ มานั่งนี่มาดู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 
ต่อแล้วมันรู้ว่าเรากลับบ้านนะ จะกลับมานอนนี่ไง
โอ้มันจะกลับอันนั้นเว้ย
แน่ กลับบ้านแล้วกลับกลับกลับบ้าน เป็ดกลับบ้าน
เห็นแล้วเปล่า
โอ้สนุกอ่ะสนุกไหมคะ โยกเยกเออโอ้กระแทกกระแทกอะตอมเบาๆค่ะ
หมา
อืม กลับกลับ มาทางนี้ลูกอิมเมจ
โอ้นกเต็มเลยมีนก นกแพรอทนะ ดู
อ๋ออันนี้คืออาหารนกนะคะ
เนี่ยต้องหยอดสิบบาท
อ๋อต้องหยอดสิบบาท
อีเมดูสิให้อีเม
อ่าปู่พาหลาน
ดูดิ ให้คนตัวเตี้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเมด
นกนกแก้ว
นก
นกนะ
ให้แม่อุ้มดีกว่า แม่ แม่อุ้มมาหน่อย
อ่ะแม่อุ้มมาไปดูนกกัน
อุ้ยมันจะกิน
อะตอมกลัวเหรอ
น้อง
ตามกลัวอะไร เดี๋ยวไปกินกันละกินนกนกอะไรครับอุ้ยเฮ้ยนกเฮ้ยนกเหรอ
ตัวอะไรลูก
นก
มองใหญ่แครอท
นกโอ้ยนก
ระวัง
เฮ้ยกลัวกลัวยากกลัวตกใจ ตกใจอ่ะตกใจ
อุ้ย
กลัวดูทำหน้าดิ
ไป กลัวนะกลัว ไปไปพายเรือกัน
เฮ้ย อ่าไป
นี่แม่
อ่าไปพายแล้วไปป่าแล้วเนี่ยตรงนู้นอะไรเรือนู้น
อ่ะนั่งนั่งดูนั่งดูกัน
นั่งดูป่ะ
ไม่ยอม
กลัว
ให้พ่ออุ้มไป
พายเดินก็ได้นะพายเดินดูไป
แม่จูงมือไป ไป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 กัน
เดี๋ยวโทรศัพท์ ตัวเองไม่ถีบล่ะ มาทางนี้อะตอม สะ อะตอม อะตอม
ฝนตกฝนตก
ฝนตก สนุกไหมคะตอม
สนุกมากแล้วฝนก็ตกด้วย ฝนตกหนัก น่าจะน้อยลงแล้วก็ดีมารอบแรก
ได้เหรอ
อยากอยากไปนอนบ้าน น้ำคงไม่เหลือแล้วนะ
แล้วจับด้วยจับด้วย หนึ่งสอง สองสาม อ่าเอ๊ะมา อ่า
สนุก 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 บรรยากาศดี คนเยอะ
อร่อยไหม แม่ซื้อแล้วแม่ซื้อต้นไม้มา
อร่อยไหมอะเอ๊ะพี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะอร่อยปะ
อร่อย
จริงเหรอ ไหนโชว์โชว์
ห้าสิบบาท
โอ้
ห้าสิบบาท อันนี้
ไหนโชว์โชว์อีก
มีแบบสดเลยก็มีอันนี้หนูใส่นมสดด้วย
ฝนก็ตก